สวัสดีเพื่อน เอฟ ซี โชคดี ชาแนล ทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันนะครับเนาะ ช่วงนี้อากาศก็ ลมแรงนะลมหนาวนะครับ ในบางทีก็มีฝนมาด้วยนะครับเนาะ ก็วันนี้แอดก็มาตามช่างโดนะครับเนาะ เอ่อพอดีโทรมาถามนะครับแกก็ว่า ก็ฝันอยู่บ้างเหมือนกันนะครับเนาะ ยังไงก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ร่วมสร้างโบสถ์เข้ามานะครับ ก็ยังไงก็ต้องฝากผลงานเพลงนะครับ เพลงใหม่ก็วันที่ยี่สิบนี้อีกแล้วนะครับจะออกอีกแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าช่างโดได้ฝันว่ายังไงนะฮะแอดก็ยังไม่ได้ฟังความฝันด้วยนะครับ สวัสดีครับช่างโด
สวัสดีครับ
โอ้โหช่างโดงวดที่แล้วแอดก็ลืมว่าลงคลิปช่างโดไปคลิปหนึ่ง
ครับผม
เออคลิปที่แล้วอะไรรถหายหรือเปล่าไม่แน่ใจ
รถไม่ใช่คนตายมาขับเอาไป
โอ้คนตายแล้วสุดท้ายออกอะไรฮะ
อายุตัวเอง
ออกอายุช่างโดสี่สาม
ครับผม
โอ้ย ก็ถือว่าเลขรถยังน่าตามอยู่เนาะ
ครับผม
เออแล้วยังไงครับงวดนี้ฝันอะไรเกี่ยวกับรถหรือว่าอะไรมีประเด็นไหมงวดนี้
วันนี้ฝัน ผมว่ามีพี่เกี่ยวกับไอ้หมายเลขโทรศัพท์ของผมนี่แหละ
อ๋อ ยังไงครับ
คือในฝันนะผมฝันว่าในวัดของผมอ่ะมันมีผู้หญิงคนหนึ่ง
อืม
เดินเดินมาถามผมว่า ในวัดเนี่ยเขาไม่มีคนเลยทำไมคนมันน้อยจังแล้วผมก็พูด เขาไปว่า ปกติอะในวัดมันจะไม่ค่อยมีคนแล้วถ้าจะมีคนอีกทีอ่ะนู่นวันพระหรือวันโกนคนเขาจะมาทุมทำบุญกันเยอะเออมีผู้หญิงมาถามอยู่หน้าวัดนะ
อืม อ่าอ่า
แล้วสักพักเขาบอก เขาก็บอกถามผมว่า เอแล้วคุณมีเบอร์โทรศัพท์ของคุณไหมเขาพูดกับผมนี้นะ
อืม
เออแล้วผมก็บอกว่าจะเบอร์เอาเบอร์เก่า หรือเบอร์ใหม่ เขาบอกว่าเบอร์เก่าของคุณนั้นคุณอย่าลืมนะ
อืม
เขาพูดให้อย่างนี้นะมันใช้ได้เขาพูดอย่างนี้
อ๋อเบอร์เก่าของคุณอย่าลืมนะ
เออ
อ๋อ
เขาบอกว่ามันใช้ได้
อืมอืม
เบอร์เก่าของคุณเขาพูดอย่างนี้นะ
อืม
ไอเราก็คิดอยู่ในใจว่าเอ๊ะเบอร์เก่าของเรามันตัดไปแล้วมันใช้ได้ยังไงพอสักพัก
อืม
เราก็จะหันไปถามเขาที ปรากฏว่าไม่เห็นเขาแล้ว
อ๋อหายไปแล้ว
เอาไปแล้ว
อ๋อ
พอแค่นั้นเลยไอเราก็นอนคิดว่า
อืม
เอ๊ะเบอร์เก่าของเราเราไม่ได้ใช้เขาบอกว่ามันใช้ได้มันใช้ได้ยังไงไอเราก็นอนพอสักพักเราก็ลืมตาขึ้นมา
อืม
มันก็เช้าพอดีไง
อ่าอ๋อแล้วเบอร์โทรศัพท์อะไรช่างโด
คือ ผมยังจำได้เป็นศูนย์เก้าสอง เจ็ดสองหนึ่งแล้วก็ เก้าหกสี่
เก้าหกสี่
ครับผมลงท้ายด้วยเก้าหกสี่
เก้าหกสี่อ๋อ อืมอืมอืม
แล้วแหละเขาบอกว่าคุณอย่าลืมเบอร์เก่าของคุณเบอร์โทรศัพท์เก่าอ่ะ
อ่า
อืมแค่นั้นแหละเขาย้ำมา
อ่าและ แล้วที่ว่าฝันเกี่ยวกับอะไรนะโดนจับอะไรไหมตำรวจรถรถ
เออแล้วเมื่อคืนเนี่ยผมก็มีฝันหนึ่ง เกี่ยวกับอันนี้รถนี่แหละคือผมขับรถ
อืม
ไปแล้วทีนี้มันมีคน นั่งครับแล้วทีนี้พอจะใกล้ถึงทางโค้งไอ้ตรงทางโค้งพอดีแล้วทีนี้มันมีด่าน
อืม
ด่านนั้นมันมันไม่มีตำรวจนะมันเป็นทหาร
อ๋อ
อืม เป็นทหารมามายืนโบกรถแล้วทีนี้ไอ้ตรงทางโค้งนั้นเขาโบกรถทีนี้เขาก็มาก้มมองดูในรถเขาบอกทีนี้เขาปล่อยไป ไอ้ช่วงที่เขาปล่อยไปมันมันเป็นทางโค้งทีนี้ รถมันมันหลุดโค้งไปเลยนะ
หลุดคือไงตกเหวตกข้างทาง
หลุดหลุดหลุดข้างทางอ่ะ
อ๋อ คือไม่โค้งตรงไปเลยตกเลย
เออมันไม่โค้งมันตรงไปเลยแล้วไอ้สุก็บอกว่าไอ้ด่านด่านอะไรมันตรงอยู่ตรงทางโค้ง
อืม โอ้มาตั้งใกล้ทางโค้งอืม
ครับผม ในฝันนะพอเราหลุดล้อปุ๊บพอลงข้างทางทีนี้ล้อน่ะ มันหลุดไปทั้งสี่ล้อเลย
อ๋อ เอ๊ะช่างนุเคยฝันเกี่ยวกับล้อหลุดเนี่ยเนาะ
ครับผม
ช่วงนั้น ออกอะไรไม่รู้จำไม่ได้นานแล้ว
ออกเลขล้อ
เลขล้อใช่ไหม
ครับผม
ขอบล้อสิบเจ็ดอะไรหรือเปล่าไม่จำไม่ได้
ขอบสิบหก
ออกสิบหก
ครับผม
อ๋อแต่บางวันนี้โอ้หกสิบหกออกไปแล้วนี่
ครับผม
จะกลับหัวหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าแต่เนี่ยคือมันหลุดทั้งสี่ล้อเลย
หลุดทั้งสี่ล้อ
อืม
อ๋อ โอ้ไปทั้งสี่ล้อเลย
ไปทั้งสี่ล้อเลย
อ๋อ
สี่หนึ่งหกเปล่า
สี่หนึ่ง เออ อาจจะหกสี่หนึ่ง หรือหกสี่ศูนย์ไหม
ไม่แน่นะ
ไปทั้งสี่ล้อเลยนะ
อืมเพราะว่ามันไปทั้งสี่ล้อน่ะ
เออ
รถมันไปทั้งสี่ล้อจนรถมัน มันนอนอยู่ตรงทางโค้งเลยอ่ะ
เออเออ
มันลาบอยู่ตรงทางโค้งมันหลุดแล้วแต่ล้อหลุดไปทั้งสี่ล้อเลยอ่ะ
เอ๊ะเคยฝัน แอดเคยทำคลิปเกี่ยวกับรถล้อหลุดเนี่ย มันจะมาสี่ศูนย์หรือเปล่าไม่รู้นะ มันสี่ล้อใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันนะ
มันวงกลมสี่ล้อเนาะ
ครับผม ครับ
เออบางทีถ้ายางระเบิดเนี่ยไม่แน่ออกออกเลขล้อ
ครับ
ไอ้ล้อหลุดนี่แหมมันคุ้นๆนะ
อันนี้มันหลุด
ก็ยังไงก็ต้องติดเลขทะเบียนไว้เนาะ
ครับผม
เพราะจากงวดที่แล้วด้วยเนาะ
ครับ
เผื่อว่าจะไปชนที่ไหนเนาะ
พอ
อืม
พอล้อหลุดเสร็จใช่ไหมทีนี้มันมีคนเอาล้อมาให้เปลี่ยน
อ่า อ๋อ
เออพอล้อไว้เปลี่ยนปุ๊บทีนี้เขาก็เพิ่มตังมาให้ผมเจ็ดร้อยคือในเงินเขาให้ก็คือไม่มีแบงค์ห้า
อ่า
กับแบงค์ร้อยสองใบ
อืม แบงค์ห้าร้อยกับแบงค์ร้อยสองใบ
ครับผม เขาเอาล้อเปลี่ยนให้นะ
เออ
เออ
แล้วเขาแถมเงินอีก
แล้วก็แถมเงินให้อีก
โอ้แทนที่ว่าเราจะจ่ายเขา
อืม
โอ้เจ็ดโอ้ เจ็ดอะไรอ่ะ
เพราะว่าห้า
ห้าสองป่ะ
สองแล้วก็เจ็ด
อ๋อห้าสองเจ็ด
ครับ
อืมก็สรุปแล้วก็คือมีเลขเลขที่ว่าเบอร์โทรศัพท์เบอร์เก่า
ครับครับผม
เก้าเอ้ยเก้าหกสี่เนาะ
เก้าหกสี่ ครับ
กับเลขรถเนาะ
เลขรถ
เอออันนี้ก็ฝันหลายหลายอย่าง ก็ลองจับประเด็นดูเนาะ
ครับผม
อืมส่วนเลขล้อนี่ก็สี่ล้อหนึ่งหกออกไปแล้ว
ครับ
เออหนึ่งหกสี่เปล่าหก หกสี่หนึ่ง
หกสี่หนึ่ง
หรือว่าหกสี่ศูนย์ดี ล้อมันหลุดเนาะ
ครับผม
เออ ยังมามีเลขตังอีกเจ็ดร้อย อืมก็ลองเก็บไปพิจารณาดูเนาะช่างโดดเนาะ
ครับผม
เพื่อน เอฟ ซี ลองพิจารณาดูแล้วก็เลขทะเบียนด้วยนะครับ เอาแค่นี้เนาะช่างโดดเนาะ
ครับผม
อ๋อเอาละครับยังไงเพื่อน เอฟ ซี ก็ ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับว่าจะไปตรงกันที่ไหนอย่างไรนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เกติดตามนะฮะ เดี๋ยวยังไงเราจะมาลุ้นกันครับช่างโดะวันนี้ ฝันอาจจะฝันหลายฝันเนาะ ทั้งรถล้อหลุดแล้วก็มีคนบอกให้ซื้อ อย่าลืมเลขเบอร์โทรเก่าซึ่งไม่ใช้แล้วนะครับเนาะ
ครับ
ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าจะมาเลขไหนนะครับเนาะ
ครับผม
เอาละครับวันนี้ขอบคุณช่างโดะนะครับสวัสดีครั
ดีครับ
บ